คนตายช่วยคนเป็น ตรงไหนดีวางถูกที่รวยทุกบ้าน เคล็ดลับในการตั้งรูปบรรพบุรุษเสริมความเจริญรุ่งเรือง กราบสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการกราบไหว้บูชารูปเคารพของบรรพบุรุษ ผู้ที่เคารพนับถือที่ได้เสียชีวิตไปแล้วเพื่อให้เกิดความเป็นมงคลกับตัวบ้านกับผู้อยู่อาศัย ให้ได้รับความโชคดีความร่ำรวย อยู่เย็นเป็นสุข เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่ทางเราผู้จัดทำด้วยนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ท่านผู้ฟังครับความเชื่อเรื่องการเคารพบูชากราบไหว้รูปของบรรพบุรุษ นับตั้งแต่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย และบรรพบุรุษอื่นๆนั้น ได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาเป็นเวลาช้านานแล้ว โดยมีความเชื่อกันว่า การกราบไหว้บรรพบุรุษจะนำมาซึ่งความโชคดีโชคลาภมาสู่ผู้ทำการเคารพบูชากราบสักการะ อันเป็นการแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณถึงบิดามารดา ปู่ย่าตายายที่ได้อบรมเลี้ยงดูเรามา การหมั่นทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับท่านอย่างสม่ำเสมอ เป็นสิ่งที่ดีที่เรานั้นควรต้องกระทำเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้ฟังครับ รูปบรรพบุรุษรูปคนตายอย่าลบหลู่ วางผิดที่ระวังเกิดเรื่องร้าย ชีวิตวอดวายได้ หลายหลายบ้านมักนิยมตั้งรูป บุคคลที่เสียชีวิตไว้ใกล้หิ้งพระ โดยความเชื่อโบราณแล้ว รูปคนที่ตายไปโดยเฉพาะพ่อแม่สายเลือดเดียวกัน สามารถเก็บไว้ในบ้านได้ เพื่อให้ท่านช่วยคุ้มครองคนในบ้าน วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆในการตั้งรูปบรรพบุรุษเสริมความรุ่งเรืองให้กับบ้านและผู้อยู่อาศัยภายในบ้าน โดยมีสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญดังต่อไปนี้ ตำแหน่งห้ามตั้งรูปบรรพบุรุษ บรรพบุรุษก็คือบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งของคนในครอบครัว การให้เกียรติและแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษควรคงไว้แม้ว่าพวกท่านได้จากไปแล้ว การวางรูปภาพบรรพบุรุษในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องเหมาะสม จะนำมาซึ่งความฝืดเคืองติดขัดในการใช้ชีวิต วันนี้เราจะรวบรวมข้อมูลจุดที่ไม่เหมาะสมต่อการตั้งรูปบรรพบุรุษ เพื่อท่านจะได้ไม่ดำเนินการผิดพลาด ซึ่งมีพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมในการวางรูปบรรพบุรุษดังต่อไปนี้ หนึ่ง ไม่ตั้งภาพของบรรพบุรุษตรงกันกับประตูห้องน้ำ เพราะธาตุทางฮวงจุ้ยของการตั้งรูปบรรพบุรุษคือธาตุไฟ ย่อมขัดแย้งกับน้ำอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การวางภาพบรรพบุรุษตรงข้ามกับห้องน้ำ นำมาซึ่งความขัดแย้งไม่จบสิ้น สอง ไม่ตั้งภาพของบรรพบุรุษใต้คานกดทับด้านใดโดยเด็ดขาด เพราะหมายถึงการต้องแบกภาระที่หนักหน่วง ทำให้วิญญาณของท่านไม่สงบสุข สาม ไม่ตั้งภาพบรรพบุรุษตรงแนวประตูห้องนอน เพราะทำให้เกิดความรุ่มร้อน นอนไม่หลับ ทำให้พลังที่ดีไม่สามารถถ่ายโอนถึงคนในบ้านได้ เมื่อเรากล่าวถึงสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่ควรกระทำในการวางรูปบรรพบุรุษแล้ว ต่อไปก็จะเป็น เคล็ดลับสำคัญในการตั้งรูปบรรพบุรุษเสริมความรุ่งเรือง ควรกระทำด้วยความระมัดระวัง และด้วยความตั้งใจที่จะแสดงความรักและความกตัญญูต่อท่าน การหาสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการตั้งรูปบรรพบุรุษอย่างพิถีพิถัน จึงเป็นการกระทำที่เหมาะสมอย่างยิ่ง วันนี้จะขอแนะนำแปดเคล็ดลับมงคลสำหรับการติดตั้งจัดวางรูปบรรพบุรุษ ซึ่งมีหลักการต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง เลือกพื้นที่ที่สงบเงียบภายในบ้าน เพราะการจากลาคืนวาคือวาระแห่งการพักผ่อน ดังนั้นสถานที่ที่สำหรับการติดตั้งภาพถ่ายของบรรพบุรุษก็ควรสงบเงียบเพื่อเป็นการให้ความเคารพและความสงบสำหรับการพักผ่อนแก่ดวงวิญญาณของพวกท่าน หลักการสำคัญก็คือการเลือกบริเวณบ้านที่ สงบที่สุดคนไม่พลุกพล่าน ขณะเดียวกันบรรยากาศก็ต้องโล่งโปร่งสบาย ไม่อับทึบ แสงสว่างเพียงพอ ก็จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญสู่คนทั่วทั้งบ้าน ข้อที่สอง เมื่อตั้งวางในห้องพระควรวางให้รูปให้ต่ำกว่าองค์พระประธานในบ้าน เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะถือว่าเป็นการให้เกียรติแก่พระผู้ดูแลบ้าน ผู้เป็นวิญญาณอันยิ่งใหญ่ การนำรูปบรรพบุรุษวางไว้แนวเดียวกันแนวเดียวกัน จะนำมาซึ่งความขัดแย้งในการให้ความเคารพแก่เทพผู้ปกครองบ้านเมืองได้ หลักสำคัญก็คือการแสดงความเคารพกราบไหว้บูชาตามลำดับความเคารพนับถือ ที่เรายกย่องให้สิ่งแทนพระพุทธเจ้าก็คือพระพุทธรูปอยู่ในจุดที่สูงที่สุด รูปของบรรพบุรุษก็ควรให้อยู่ต่ำลงมานั่นเอง สาม การตั้งรูปบรรพบุรุษในห้องพระควรทำหิ้งแยกต่างหาก ห้องพระเป็นพื้นที่ที่สงบ การตั้งวางภาพบรรพบุรุษจึงนิยมไว้ในห้องพระ แต่ไม่ควรวางบนหิ้งหรือแท่นบูชาเดียวกัน ควรจัดเรียงไว้ในหิ้งต่างหากอีกแถว เป็นหิ้งบูชาเฉพาะสำหรับบรรพบุรุษโดยตรง เพราะเวลาไหว้บรรพบุรุษกับองค์พระมีรูปแบบและของถวายที่แตกต่างกัน จึงควรจัดทุกอย่างให้เหมาะสมทั้งต่อองค์พระและบรรพบุรุษผู้วายชน หลักสำคัญของเรื่องนี้ก็คือการแยก บริเวณจุดที่ เคารพบูชาของบรรพบุรุษกับจุด บูชาพระออกจากกัน เพราะว่าในการบูชาพระกับการบูชาบรรพบุรุษนั้นของ ไหว้ต่างๆจะไม่เหมือนกัน และวาระในการไหว้ก็จะอยู่คนละเวลากัน ดังนั้นเมื่อเราแยกออกจากกันก็จะสะดวกและง่ายในการทำความเคารพสักการะบูชานั่นเอง สี่ ทิศทางการตั้งรูปที่เหมาะสม สำหรับทิศทางการตั้งรูปเคารพบรรพบุรุษแล้ว ควรตั้งให้หันหน้าไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้อันเป็นทิศมงคล หรือทิศตะวันตกเฉียงเหนืออันเป็นทิศแห่งการเสริมบารมี เพื่อให้ท่านหนุนนำส่งเสริมชีวิตของเจ้าของบ้านและบริวารให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ทิศของต่างๆเหล่านี้ในการจัดวางนั้นมีความสำคัญไปอย่างยิ่ง เพราะอะไร เพราะว่าการวางรูปบรรพบุรุษผิดทิศผิดทางนั้นอาจจะนำมาซึ่งความ สูญเสีย ความอับโชค ความไม่เป็นมงคลทั้งต่อตัวบ้านและคนผู้อยู่อาศัยอยู่ในบ้านด้วย ดังนั้นทิศทางในการตั้งรูปบรรพบุรุษก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าอย่างอื่น ข้อห้า การจัดวางรูปบรรพบุรุษที่เป็นศูนย์รวมของสมาชิกของครอบครัว หลักสำคัญของการ วางในข้อนี้ก็คือ การวางรูปบรรพบุรุษในจุดบริเวณที่เป็นจุด ที่แสดงถึงความสมัครสมานสามัคคี แสดงความรักใคร่กลมเกลียว แสดงถึงการลื่นเริงการมีความสุขของลูกหลาน บริเวณที่เหมาะสมที่สุดก็คือ บริเวณห้องที่มีกิจกรรมในการอยู่ร่วมกัน เช่นบริเวณทานข้าว บริเวณสันทนาการต่างๆ เพื่อให้บรรพบุรุษได้เห็นบุตรหลานลูกหลานว่าใช้ชีวิตในปัจจุบันมีความสุขอย่างไร และ ความสุขของลูกหลานที่อยู่ดียินกินดีเหล่านี้ก็จะยังผลทำให้วิญญาณของบรรพบุรุษได้รับอานิสงส์ของความสุขไปด้วย หก เมื่อตั้งภาพของบรรพบุรุษแล้วควรทำการไหว้อย่างสม่ำเสมอ การกราบไหว้บูชาภาพบรรพบุรุษคือสิ่งสำคัญที่แสดงถึงความกตัญญูรู้คุณไม่ลืมบุญคุณของเหล่าบรรพบุรุษ การเลี้ยงดูท่านอย่างดีจะเป็นการนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ด้วยความรักใคร่เอ็นดูที่วิญญาณของบรรพชนมีต่อลูกหลานยามลูกหลานมากราบไหว้ มาบูชาถวายอาหารนำมาซึ่งโชคลาภมั่งคั่งสู่ครอบครัว หลักสำคัญของข้อนี้ก็คือการกราบไหว้บูชาบรรพบุรุษนั้นลูกหลานญาติพี่น้องมิตรสหายก็จะมารวมกันการรวบรวมของ ลูกหลาน ญาติพี่น้องแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีของคนในตระกูล เมื่อคนในตระกูลมีความสมัครสมัครสมานสามัคคีช่วยเหลือเกื้อหนุนกันก็จะทำให้ครอบครัวต้นตระกูลมีความสุขมีความเจริญทำมาค้าขายก็เจริญรุ่งเรือง เจ็ด การตั้งรูปบรรพบุรุษควรแขวนไว้บนผนังมากกว่าการตั้งเอาไว้บนพื้น ภาพของการแขวนคือการอุ้มชูเป็นแง่ของความหมายของการแสดงออกถึงความรักที่พร้อมอุ้มชูดูแลบรรพบุรุษอยู่เป็นนิจอีกทั้งยังเป็นการยกย่องให้เกียรติท่านอันเป็นที่มาของการยกชูไว้บนที่สูงนั่นเอง สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือถ้าวางไว้กับพื้นก็จะทำให้อาจทำให้รูปบรรพบุรุษล้มแตกหักเสียหายเกะกะสกปรกได้ ดังนั้นถ้าแขวนไว้บนที่สูงนอกจากจะเป็นการแสดงความเคารพเทิดทูนไว้เหนือหัวแล้ว สิ่งสำคัญก็คือ จะทำให้ไม่เกิดการชนการล้มแตกหักเสียหายไม่ทำความสกปรกในพื้นที่ข้างๆด้วย นั่นคือเหตุสำคัญในการที่ต้องไว้ในที่สูง แปด ตั้งเฉพาะรูปของบรรพบุรุษเท่านั้น ห้ามนำภาพของผู้เสียชีวิตท่านอื่นที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องในฐานะญาติหรือเชื้อสายของคนในตระกูลมาวางไว้ด้วยกันโดยเด็ดขาดเพราะจะเป็นช่องทางให้วิญญาณอื่นเข้ามาอยู่ในบ้านได้นำมาซึ่งความโชคร้ายอัปมงคลถึงขั้นอาจมีวิญญาณอื่นเข้ามารบกวนทุกคนในบ้านให้มีแต่ความทุกข์ร้อนไม่สบายใจได้ การนำรูปของคนตายคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องนำมาไว้ในบ้านนั้นยังจะนำความสูญเสียนำดวงวิญญาณเร่ร่อนสัมภเวสีเข้ามาสู่ตัวบ้านนั่นคือสิ่งที่ไม่ควรกระทำเป็นอย่างยิ่งเพราะสิ่งเหล่านี้เพราะสิ่งไม่ดีเหล่านี้จะนำมาซึ่งความสูญเสียก่อคนในครอบครัวและคนที่อยู่อาศัยอยู่ในบ้าน ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนั้น หลักสำคัญในการกราบไหว้บูชารูปบรรพบุรุษก็คือ การได้แสดงความรู้คุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย ที่ได้เลี้ยงดูเรามา และการได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านที่ล่วงลับไปแล้ว เพื่อให้ผลบุญนั้นได้ช่วยทุเลาเบาบางบาปเคราะห์กรรมที่ท่านได้ประสบพบเจออยู่ และยังช่วยเสริมบุญบารมีให้กับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วย สิ่งสำคัญก็คือการกราบไหว้บูชาบรรพบุรุษนั้น ญาติพี่น้องต้องมารวมกัน จะแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีของญาติพี่น้อง การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน การได้พบหน้าพบเจอกัน ปรับสารทุกข์สุขดิบ เล่าเรื่องความผิดหวังความสมหวังความเสียใจ จะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันต่อไปได้ นั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่บรรพบุรุษต้องการจะเห็น สุดท้ายนี้ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ โปรดจงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความโชคดี เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป เจริญร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ